สวัสดีครับ อยู่กับช่องคนชอบลุ้นพระ Channel วันนี้จะพามาชมเหรียญนารายณ์พลิกแผ่นดิน พ.ศ. 2550 หลวงพ่อสุพจน์จันทูปโม วัดศรีทรงธรรม จังหวัดนครสวรรค์กันนะครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี้เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับ มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ด้านหน้าเป็นพระนารายณ์สี่กรทรงครุฑยึดนาค มีพระยันต์ศักดิ์สิทธิ์ 12 องค์ และคาถาพระนารายณ์ทั้ง 8 อวตารล้อมรอบเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายนะครับ ถึงขั้นกับได้ฉายาว่า เหรียญโกงความตาย ตรงจุดนี้จะตอกโค้ดจันทูปโมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงจะไม่มีโค้ดตรงนี้นะครับ ด้านหลังเหรียญเป็นหนุมานชูดวงนะครับ หรือค้ำดวง โดยจะคาบดวงไว้ในปาก บริเวณนี้จะมีรอยจานนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะเป็นโค้ดตอกครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ